ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เกือบไม่ทันนะจ๊ะ
ไฮโซมาทัน วิ่งฮูกอ่ะ
น้องน้องน้อง
ป้าเก๋รักทุกคน ถ่ายแนวตั้งนี้
ถ้าทำไม่อยู่เฉยแล้วพี่ตกใจ
แจ้งไง สวมครับสวมเป็นยามีน้ำสวมป้าย
เฮ้ยกางเกงตัวนี้ ก็หลายวันแล้ว จงกระเบนใส่ จงกระเบน
ไม่เอา
ท่านครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้จะได้ลูกคู่ไหมครับ
อันนี้ลูกคู่ครับลูกคู่อะไรครับ คู่อะไร อยากได้เหรอครับอยากได้ไม่ให้ครับ
ใจร้าย
ก็บอกไปกล้องใครบอกไปกล้องใครใช่ไหม ใช่วิธี
ดมจะดม
เอากี่ลูก ครับ
เขียวชมพูอ่ะ
อันนี้วันหมู ไอ้ยะ
เจ็บไหมอะน่ะ
เจ็บตอนเขาจิ้ม
ตอนจิ้ม รู้สึกว่าร้องด้วยไม่ใช่หรอ
ไม่ร้อง
จริงเหรอจริงเหรอ
ไหนเผา เผามั่ว
แหมลูกนี้จะแอบถ่ายไว้ตอน
ครับ
ขึ้นต่อขึ้นเอาของนะคะ
ไม่รู้ครับ
ต่อขึ้นเอาของ สว่างตรงนี้ดีแล้ว
ของลงหรือเปล่าเนี่ย น้ำหนักลดใช่ไหม
เหลือ60
จากใน
ไม่
ลากไปทางนู้นเห็นไหมเนี่ย
ตัดหน้าซอย29เลย
ลดไป3 กิโล
ตอนนี้ก็60เหมือนเดิมแต่ก็เดิม
ไว้อย่างเงี้ยดีกว่าอย่างนี้ มันมีน้ำหนัก
มาดมรู้รส
มา
ถ่ายเลย ทำไมเผาไปทางนู้น เต๋าข้างบนเป็นโค้กกระป๋องโค้กอะไรก็ลูก เอารถเอาไปเปล่า
ขยับให้น้องนั่งด้วย
เจมจะนั่งยังไง
จับไปไม่ถูกเลยตำแหน่งถูกต้อง
โอ้โคตรรอ
คุยในมุมมืดมาก
ถ้าน้องจะยุกยิกกันขนาดนี้
กดไม่ลง กดไม่ลง พี่เต่า ขอมือ
เห็นแต่ปากเต๋าอ่ะ
บ๊ายบายครับ